สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะมาแนะนำวิธีการอัพ status แล้วก็อัพ skill ของอาชีพ Elemental Master ได้ทั้งสาย sup แล้วก็สาย damage นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่การอัพ status กันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มที่การอัพ Dex ก่อนค่ะ Dex ก็จะอัพไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ต่อมาก็จะอัพ Int ค่ะ Int ก็จะอัพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาอัพ Vit Vit ก็จะอัพไว้ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ แล้วต่อมาก็จะมาอัพ Luck ค่ะ Luck ก็จะอัพไว้ที่ หนึ่งร้อย เหมือนกันค่ะ status ต่อมาก็จะเป็น AGI นะคะ AGI มิมิวก็จะอัพไว้ที่ เก้าสิบ ค่ะ และ point ที่เหลือนะคะมิมิวก็จะมาอัพ Strength ค่ะ การอัพ status ก็จะประมาณนี้ค่ะ Luck หนึ่งร้อย Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ Int หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Vit หนึ่งร้อย และ AGI เก้าสิบ ค่ะ point ที่เหลือก็จะมาอัพ Strength ค่ะ การที่เราอัพ status Luck หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่ง เราก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มด้วย สอง ก็จะกันสถานะ Curse ค่ะ สาม เวลาที่เราสวมใส่ไอเทมส่วนหน้าอีกานะคะ เราก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มนั่นเองค่ะ ส่วน Dex ที่อัพไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ การที่เราอัพ Dex ก็จะช่วยลดร่าให้กับตัวละครเรา และอีกอย่างหนึ่ง status Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ เผื่อเวลาที่เราไปสวมใส่รองเท้า Temporal Dex ที่มี option Runaway Magic นะคะ เราก็จะได้ลด Fix ศูนย์จุดห้า ด้วยค่ะ ส่วน Int ที่อัพไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็จะเอาไว้ combo กับการ์ดไทฉีค่ะ ถ้าเราอัพ Int จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราก็จะได้พลังโจมตีทางเวททุกธาตุเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ส่วน Vit ที่อัพไว้ที่ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่ง ก็จะเป็นการป้องกัน stun ด้วย สอง เราก็จะได้เลือดเพิ่มด้วยนะคะ ถ้าเราสวมใส่ไอเทมส่วนหน้าอีกาเราก็จะได้เลือดเพิ่มด้วยค่ะ ส่วน AGI ที่อัพไว้ที่ เก้าสิบ ก็จะช่วยเพิ่ม Attack Speed ให้กับตัวเรา แล้วก็เพิ่มค่าฟรีด้วยค่ะ ส่วน point ที่เหลือนะคะ ก็ไม่รู้จะอัพอะไรก็จะมาอัพ Strength ค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มการแบกน้ำหนักของเราขึ้นมานิดนึงนะคะ ต่อมาก็จะเป็น status ของคลาสสี่ค่ะ status คลาสสี่นะคะ อย่างแรกเลยที่เราต้องอัพนะคะ นั่นก็คือ Spell อัพไปที่ หนึ่งร้อย เลยค่ะ เพราะว่า Spell ก็จะตันที่ หนึ่งร้อย แล้วก็จะอัพไปที่ หนึ่งร้อย เลยค่ะ จะช่วยทำให้ skill คลาสสี่ของเรานั้นแรงมากๆนั่นเองค่ะ ส่วน status ต่อมานะคะ เราก็จะอัพ Wisdom ค่ะ Wisdom ก็จะช่วยเพิ่มความต้านทานทางเวทมนต์นะคะ ก็จะช่วยทำให้เรานั้นทนทานต่อ skill เวทมนต์ของบอสหรือว่า monster ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครที่ต้องการ damage เพิ่มไม่ได้ต้องการความถึกนะคะ ก็สามารถที่จะอัพ Con ได้ค่ะ เวลาที่เราอัพ Con นะคะ ก็จะเพิ่มค่าฮิตแล้วก็ค่า Flee แล้วก็ เอส เอ็ม เอ ที เค ให้กับตัวละครเราด้วยค่ะ แต่มิมิวจะเน้นความถึกแล้วก็ทนทานต่อเวทมนต์จาก monster แล้วก็จากบอสก็จะอัพ Wisdom นั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการอัพ skill ค่ะ skill คลาสแรกของคลาส Mage นะคะ มิวก็จะอัพ Increase เอส พี Recovery เต็ม สิบ ค่ะ แล้วก็ Stone Curse หนึ่ง Kobold หนึ่ง Lightning Bolt หนึ่ง แล้วก็ลากมาที่ Safety Wall นะคะ ก็อัพไปที่ สิบ เลยค่ะ จากนั้นก็จะลากมาที่ Firewall นะคะ ก็จะเอาไปที่ สี่ ค่ะ หรือใครจะอัพ Firewall ไว้ที่ สิบ แล้วก็ลด Increase เอส พี Recovery ลงก็ได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการอัพ skill ของคลาส Scholar นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรามาอัพ Earth Spike เต็ม ห้า แล้วก็ Heaven Drive เต็ม ห้า นะคะ แล้วก็ Endow ห้า ค่ะ จากนั้นก็มาอัพ Free Cast หนึ่ง นะคะ แล้วก็มาอัพเคลือบธาตุทั้งสี่ธาตุให้เต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคลือบธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟนะคะ จากนั้นเราก็จะมาอัพพื้นธาตุทั้งสามธาตุให้เต็มเลยนะคะ ก็จะมีพื้นธาตุน้ำนะคะ เต็มห้าเลยค่ะ แล้วก็พื้นธาตุลมอะค่ะ แล้วก็พื้นธาตุไฟนะคะ พื้นธาตุน้ำก็จะช่วยทำให้เรานั้นโจมตีด้วยธาตุน้ำแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มเลือดให้กับเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ พื้นธาตุลมนะคะ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุลมให้กับเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มค่าฟรี สิบห้า หน่วยค่ะ ส่วนพื้นธาตุไฟนะคะ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ขึ้น สามสิบ หน่วยนั่นเองค่ะ และทุกๆการใช้พื้นธาตุเราจำเป็นจะต้องมีไอเทม Blue Gemstone อยู่ในตัวด้วยนะคะ ถึงจะใช้ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะอัพสกิล Land Protector นะคะ อัพให้เต็ม ห้า เลยค่ะ Land Protector ก็จะเป็นการวางพื้น land ป้องกันสกิลเวทมนต์ลงพื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายบอสแล้วก็ฝ่าย monster ด้วยค่ะ ก็จะช่วยทำให้เรานั้นรอดพ้นจากการใช้สกิลของบอสที่เป็นสกิลลงพื้นได้ดีมากๆเลยค่ะ เอาไปที่ ห้า เลยนะคะ ระยะเวลาก็จะเป็น สามร้อย วินาที แล้วก็ระยะการโจมตีก็จะเป็น สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด ช่องกว้างมากๆเลยนะคะ สกิลนี้ก็จะช่วยปกป้องตัวละครเราแล้วก็เพื่อนๆในปาร์ตี้รอดพ้นจากสกิลลงพื้นจากบอสแล้วก็ monster ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ สกิลนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องมี Yellow Gemstone แล้วก็ Blue Gemstone อยู่ในตัวของเรานะคะ เราถึงจะสามารถใช้สกิลนี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะอัพสกิล Display สองนะคะ เพื่อเป็นทางผ่านไปสกิลคลาสสามค่ะ และอีกหนึ่ง point เราก็จะมาอัพ Sense นะคะ Sense ก็เอาไว้ส่อง monster แล้วก็บอสนะคะ ส่องดูค่า status แล้วก็เลือด ทั้ง monster แล้วก็บอสค่ะ point การอัพสกิลของคลาส Scholar ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการอัพสกิลของคลาสสามค่ะ คลาส Sorcerer นั่นเองค่ะ อันดับแรกที่เราจะอัพนะคะ เราก็จะอัพสกิลที่ทำ damage ก่อนนะคะ อัพ Psychic Wave ห้า ค่ะ แล้วก็ Diamond Dust ห้า จากนั้นเราก็จะมาอัพ Earth Gate ห้า ค่ะ แล้วก็ Poison Bird ห้า ค่ะ ส่วน Valentine Spear นะคะ ก็จะอัพไว้ที่ สาม เพื่อเป็นทางผ่านเฉยๆนะคะ เพราะว่า Valentine Spear กินพอยเยอะเกินไปก็เลยไม่อัพค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยค่ะสกิลนี้ ต่อมาก็จะเป็นการอัพสกิล buff นะคะ นี่เลยค่ะสกิลแรกที่เราจะอัพนะคะ ก็จะเป็นสกิล Striking นี่เองค่ะ ที่ช่วยเพิ่ม เอ ที เค หนึ่งร้อย แล้วก็ Perfect Hit เจ็ดสิบ ให้กับตัวเราแล้วก็ให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้ด้วยค่ะ สกิลต่อมาที่เราจะอัพนะคะ ก็คือสกิลเรียก summon หรือว่าเรียกลูกธาตุทั้งสี่ธาตุนั่นเองค่ะ ก็จะอัพ Call Aqua เรียกลูกธาตุน้ำ อัพไปที่สามค่ะ แล้วก็ Call Ventus เรียกลูกธาตุลม อัพไปที่สามค่ะ แล้วก็ Call Agnia ค่ะ เรียกลูกธาตุไฟ อัพไปที่สามค่ะ และสุดท้าย Call Terra นะคะ เรียกลูกธาตุดิน อัพไปที่สามค่ะ ต่อมาเราก็จะอัพ Water Insignia สาม ค่ะ แล้วก็ Wind Insignia สาม ค่ะ แล้วก็ Fire Insignia สาม แล้วก็ Earth Insignia สาม ค่ะ สกิล Insignia ทั้งสี่ท่านี้นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ Water Insignia ก็จะเป็นการวาดเครื่องหมายพื้นน้ำนะคะ ถ้าเราวางให้กับศัตรูนะคะ ก็จะทำให้ศัตรูนั้นโดนธาตุตรงข้ามแรงขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้กับตัวเราแล้วก็เพื่อนๆในปาร์ตี้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยลด delay การร่ายเวทลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน Wind Insignia นะคะ ถ้าเราวางไว้ที่ศัตรูหรือว่าบอสนะคะ ก็จะทำให้บอสและศัตรูโดนธาตุตรงข้ามกับธาตุลมแรงขึ้นนั่นเองค่ะ นั่นก็คือสกิลธาตุดินนั่นเองค่ะ และถ้าหากว่าวางเครื่องหมายลมไว้ที่ฝั่งเรานะคะ จะช่วยลด delay การร่ายเวทลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังโจมตีเวทธาตุลมแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน Fire Insignia นะคะ ก็จะเป็นการวาดเครื่องหมายไฟ ถ้าเราวางเครื่องหมายนี้ใส่ศัตรูนะคะ ศัตรูก็จะโดนธาตุน้ำแรงขึ้นนั่นเองค่ะ และถ้าหากว่าเราวางใส่ฝั่งเรานะคะ เราก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้น ห้าสิบ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สกิล Earth Insignia ถ้าเราวาดเครื่องหมาย Earth Insignia ใส่ศัตรู ศัตรูก็จะโดนสกิลธาตุฝั่งตรงข้ามแรงขึ้นค่ะ ถ้าเราวางไว้ที่ฝั่งเรา เราก็จะได้เพิ่ม Max เอส พี ห้าสิบ แล้วก็เพิ่ม เอ็ม เดฟ ห้าสิบ หน่วย และเพิ่มพลังโจมตีธาตุดินแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอยที่เหลือนะคะ เราก็จะมาอัพ Element Analyze ไว้ที่ สอง ค่ะ ก็จะเป็นการแยกธาตุแล้วก็รวบรวมธาตุนะคะ สกิล Element Analyze นะคะ สกิล Level หนึ่ง ก็จะเป็นการแยกธาตุใหญ่ให้กลายเป็นธาตุเล็กนะคะ ส่วนสกิล Level สองนะคะ ก็จะเป็นการรวมธาตุเล็กให้เป็นหินธาตุใหญ่นั่นเองค่ะ และเราก็จะมาอัพ Spirit Symphony ให้เต็ม ห้า เลยนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม เอส พี แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับ summon เรานั่นเองค่ะ อีก สอง point ที่เหลือนะคะ ก็จะอัพ Elemental Action แล้วก็ Spirit Curl Spirit Curl ก็จะเป็นการฟื้นฟูเลือด แล้วก็ เอส พี ให้กับ summon เรานะคะ ส่วน Elemental Action นะคะ เวลาที่เรากดก็จะเป็นการสั่งให้ summon ของเรานั้นทำการโจมตีในทันทีค่ะ ค่ะ skill point ของ Class Sorcerer นะคะ ก็จะหมดพอดีค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นการอัพ skill point ของ Class สี่ Class Elemental Master นั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็น Class สี่ Class Elemental Master เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาอัพ skill Lightning Land เพื่อไว้เก็บเลเวลก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาอัพ skill Support นั่นเองค่ะ skill Support ก็จะเป็น skill Increasing Activity นะคะ skill นี้ก็จะเป็นการโยน เอส พี ให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้นั่นเองค่ะ ก็อัพไปที่ ห้า เลยนะคะ แล้วก็กลับมาอัพ Spell Enchanting ไว้ที่เลเวลห้าเลยค่ะ ที่เลเวลห้าก็จะเป็นการเพิ่ม เอส เอ็ม ดี เค ยี่สิบ หน่วยให้กับตัวเราแล้วก็เพื่อนๆในปาร์ตี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรามาอัพสกิล Venom Swamp ที่เป็นบ่อพิษ เป็นสกิลที่แรงมากๆเลยค่ะ มอนสเตอร์ที่เป็นธาตุดินน้ำลมไฟก็จะโดนสกิลนี้แรงขึ้น ต่อมานะคะ สกิลที่เราจะอัพก็จะเป็น Conflagration นะคะ สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลธาตุไฟ ถ้าเราวางพื้นไฟไว้แล้วมอนสเตอร์มาเหยียบพื้นไฟนี้ก็จะโดน damage และจะถูกเปลี่ยนธาตุให้เป็นธาตุไฟนี้ค่ะ ยกเว้นบอสที่จะไม่ถูกเปลี่ยนธาตุนะคะ สกิลต่อมาที่จะอัพก็จะเป็นสกิล Diamond Storm ค่ะ สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลธาตุน้ำเนี่ยค่ะ สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลทำ damage เป็นธาตุน้ำนะคะ และมอนสเตอร์ที่โดนสกิลนี้ก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นธาตุน้ำชั่วขณะค่ะ ต่อมาเราก็จะมาอัพสกิล ulti ร่างสุดยอดของ summon ของเรานะคะ เราจะอัพแค่สี่ธาตุเท่านั้นนะคะ เราก็จะอัพสกิลธาตุน้ำไฟ ลม แล้วก็พิษค่ะ ส่วนธาตุดินเราจะไม่อัพนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสกิลธาตุดินค่ะ หรือถ้าหากว่าใครที่เล่นสกิลธาตุดินก็มาอัพตัวนี้ก็ได้นะคะ และถ้าเราอัพสกิล summon ธาตุดิน อย่าลืมมาอัพสกิล Terra Dive ด้วยนะคะ แต่ว่ามิมิวไม่ได้เล่นสกิลธาตุดินนะคะ มิมิวก็เลยไม่ได้อัพ summon ธาตุดิน แล้วก็สกิล Terra Dive ค่ะ วิธีการเปลี่ยน summon ของเราให้เป็นร่างสุดยอดนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีไอเทมเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lightning Stone Flame Stone Poison Stone แล้วก็ Ice Stone ในการเปลี่ยน summon Level สาม ของเราให้กลายเป็นร่างสุดยอดนะคะ และทุกๆการเปลี่ยน summon ของเราให้กลายเป็นร่างสุดยอดนะคะ ถ้าเราเปลี่ยน summon ธาตุน้ำให้เป็นร่างสุดยอดก็จะช่วยทำให้สกิล Diamond Storm แรงขึ้นไปสองเท่าค่ะ และถ้าหากว่าเราเปลี่ยน summon ธาตุไฟให้กลายเป็นร่างสุดยอด ก็จะช่วยทำให้สกิล Conflagration แรงขึ้นสองเท่าค่ะ และถ้าเราเปลี่ยน summon ธาตุลมให้กลายเป็นร่างสุดยอด ก็จะทำให้สกิล Lightning Land แรงขึ้นสองเท่าค่ะ และถ้าหากว่าเราเปลี่ยน summon ให้กลายเป็น summon ธาตุพิษ ก็จะทำให้สกิล Venom Swarm แรงขึ้นสองเท่านั่นเองค่ะ และวิธีการเรียก summon ธาตุพิษนะคะ เราจำเป็นจะต้องเรียก summon ธาตุใดธาตุหนึ่งทั้งสี่ธาตุออกมาก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะสามารถกดสกิล summon ธาตุพิษ เพื่อที่จะเปลี่ยนร่าง summon ของเราให้กลายเป็น summon ธาตุพิษค่ะ เดี๋ยวมิมิวจะทำการสาธิตเรียก summon ธาตุพิษออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ อันดับแรกนะคะให้เรากดสกิล summon เลเวลสามธาตุใดธาตุหนึ่งออกมาก่อนค่ะ มิมิวก็จะเรียกคอเทล่าหรือว่าธาตุดินออกมาก่อนนะคะ หลังจากที่เราเรียก summon เลเวลสามออกมาแล้วนะคะ ก็ให้เรามากดสกิล summon ธาตุพิษ ก็จะเป็นการเปลี่ยน summon เราให้กลายเป็น summon ธาตุพิษนั่นเองค่ะ และเราจำเป็นจะต้องมี Poison Stone หรือว่าหินธาตุพิษร่างสุดยอดไว้ในตัวด้วยนะคะ ก็จะช่วยทำให้เรานั้นใช้สกิลธาตุพิษแรงขึ้นสองเท่านั่นเองค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปมิมิวจะทำการทดสอบสกิล Insignia ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ และบอสที่จะทำการทดสอบในรอบนี้ก็จะเป็นน้องสวิตตี้สุดสวยคนนี้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปทดสอบสกิลกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของสกิลนะคะ สกิลรอบนี้มิมิวจะใช้สกิล Conflagration ที่เป็นสกิลธาตุไฟนะคะ มิมิวก็จะทำการเรียกลูกธาตุไฟออกมานะคะ หลังจากที่เรียกลูกธาตุไฟขั้นที่สามมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มิมิวก็จะเปลี่ยนลูกธาตุไฟให้เป็นร่างสุดยอดนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะมิมิวก็จะทำการวาง Earth Insignia ลงไปนะคะ Earth Insignia เวลาที่บอสเข้ามาในวง ก็จะโดนธาตุตรงข้ามแรงขึ้นนะคะ ก็จะโดน skill ธาตุไฟแรงขึ้นนั่นเองค่ะ และบอสสวิตตี้ก็จะเป็นบอสที่เป็นธาตุ neutral ธาตุไร้ธาตุนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะทำการวาง Earth Insignia นะคะ แล้วเราก็จะปลุกสวิตตี้เพื่อตื่นขึ้นมา แล้วเราก็กด skill นี่นะคะ และ damage ที่ทำได้นะคะ damage ก็จะทำได้ที่ดอกละเกือบ สอง ล้านนั่นเองค่ะ และ skill ต่อมาที่มิมิวจะทำการสาธิตนะคะ นั่นก็คือ skill Lightning Lance skill บ่อธาตุลมนั่นเองค่ะ และเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของ skill Lightning Lance นะคะ เราจำเป็นจะต้องเรียกลูกธาตุลมขั้นสุดยอดออกมาค่ะ เราก็จะกดใช้ skill Call Ventus Level สาม ออกมานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนน้องให้กลายเป็นร่างสุดยอดด้วย skill Summon Elemental Persona ค่ะ นี่น้องก็จะเปลี่ยนร่างเป็นร่างขั้นสุดยอดนะคะ จากนั้นเราก็จะวาดเครื่องหมายน้ำลงพื้นนะคะ นั่นก็คือ Water Insignia นั่นเองค่ะ แล้วก็ทำการปลุกสวิตตี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใช้ skill Lightning Lance ค่ะ damage ที่ทำได้ก็พอๆกับ skill ธาตุไฟ Conflagration เลยนะคะ ค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ กับวิธีการอัพ status และอัพ skill ของสาย sup และสาย damage นะคะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ